คปภ.เร่งช่วยเหลือด้านประกันภัยกรณีเสียชีวิต 5 ราย จากอุบัติเหตุรถยนต์กระบะพลิกคว่ำที่จังหวัดเชียงใหม่ ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เปิดเผยว่าจากกรณีการเกิดอุบัติเหตุรถยนต์หมายเลขทะเบียนค.ระฆังทสันฐาน 3307 กรุงเทพมหานคร เสียหลักบริเวณทางโค้งกิโลเมตรที่ 31 จอมทอง ดอยอินทนนท์ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เสียชีวิตจำนวน 5 ราย โดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือ นายสมพงษ์ ศรีอนันต์ นายกเทศมนตรีตำบลหลักหก จังหวัดปทุมธานี เบื้องต้นเลขาธิการคปภ.ได้สั่งการให้สายคุ้มครองสิทธิประโยชน์ ทำงานร่วมกับสายส่งเสริมและประกันภัยภูมิภาค โดยสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ได้เร่งติดตามและตรวจสอบการจัดทำประกันภัยของรถยนต์คันประสบอุบัติเหตุ ว่ามีการทำประกันภัยประเภทใดไว้บ้าง เพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการนำระบบประกันภัยเข้าไปเยียวยาความสูญเสียที่เกิดขึ้นให้กับครอบครัวของผู้ประสบภัยในครั้งนี้
ในส่วนของสำนักงานคปภ.สิ่งที่เรา ได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ก็คือเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของประกันภัย เหตุเกิดที่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของ ภาคหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันกับทางบริษัทประกันภัยซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่า ทางรถยนต์คันเกิดเหตุเนี่ย มีการทำประกันทั้งในส่วนของประกันรถยนต์ภาคบังคับคือประกันภัยพรบและก็ประกันภาคสมัครใจซึ่งจะมีพ่วงกับเรื่องของประกันอุบัติเหตุด้วย เมื่อได้ตรวจสอบแล้วในเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็มีการประสานงานกับทางบริษัทประกันภัยซึ่งมีบริษัทที่เกี่ยวข้อง2บริษัทก็คือทิพยประกันภัยและสินมั่นคงนะครับซึ่งทิพยะนั้นรับผิดชอบในส่วนของประกันภัยพรบส่วนสินมั่นคงก็รับผิดชอบในส่วนของประกันภัย รถยนต์ภาคสมัครใจแล้วก็ประกันอุบัติเหตุนะครับ ก็ได้ ช่วยกันเร่งดำเนินการเพราะต้องการให้ทายาทของผู้ตายเนี่ยได้รับการเยียวยาความสูญเสียอย่างเร็วที่สุดนะครับก็เป็นผล จากความร่วมมือการบูรณาการกันเราได้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ก็เป็นเหตุให้เราสามารถที่จะมอบ ค่าสินไหมทดแทนให้กับทายาทของผู้เสียชีวิตนะครับในวันนี้ได้ซึ่ง เมื่อเราดูจากวันเกิดเหตุคือประมาณเที่ยงของวันศุกร์แล้วจนกระทั่งวันนี้คือวันจันทร์ก็มีการมอบค่าสินไหมทดแทนก็แสดงว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการเยียวยาในส่วนของระบบประกันภัยนั้น เราได้ทำงานอย่างเต็มความสามารถนะครับ และขณะเดียวกันเราก็ยังจะไม่หยุดในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอดจนทายาทนะครับโดยที่เราก็จะตรวจสอบต่อไปว่า ทางผู้ที่เสียชีวิตนั้นมีการทำประกันภัยประเภทอื่นหรือเปล่า เช่นมีการทำประกันชีวิตหรือเปล่า ถ้าพบว่ามีการทำประกันชีวิตนะครับ แล้วก็กรมธรรม์ยังอยู่ยังครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย ก็จะดำเนินการบูรณาการ ร่วมกันกับทางภาคอุตสาหกรรมประกันภัย เพื่อเร่งในการเยียวยาความสูญเสียนะครับ ให้ได้มากที่สุดครับ ครับก็ต้องเรียนว่ารายนี้มีความสูญเสียจริงนะครับ ก็นำมาสู่ ความที่ เป็น ความน่าเสียใจอย่างมากนะครับ แต่ก็ยังมี ข้อดี ของการสูญเสียในครั้งนี้ เพราะว่าทางรถยนต์ที่เกิดเหตุที่ประสบภัยนั้น ทาง มีการทำประกันภัยไว้ นะครับ ไม่เฉพาะในส่วนของ ประกันภาคบังคับ แต่รวมถึงภาคสมัครใจและก็อุบัติเหตุ จึงเป็นเหตุให้ จำนวนเงินที่ไปเยียวยาความสูญเสียนั้นเป็นจำนวนพอสมควรนะครับลองนึกถึงภาพถ้าหากว่าครั้งนี้มีความสูญเสียที่ร้ายแรงมาก แล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีประกันภัยพรบ ไม่มีประกันสมัครใจ ไม่มีประกันอุบัติเหตุนะครับ ผู้ที่อยู่ข้างหลัง ก็จะต้อง มีภาระ อย่างมาก นะครับ เพราะฉะนั้น ประกันภัยจริงอยู่ไม่สามารถที่จะไปป้องกัน หรือทำให้ ผู้ที่เสียชีวิตแล้วฟื้นกลับมาได้ แต่ว่าประกันภัยนั้นเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง ก็ช่วยในการบรรเทา ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ที่ขับขี่รถนะครับ ให้ใช้ความระมัดระวัง และทุกครั้งที่ออกเดินทาง ไม่ว่าท่านจะไปภารกิจส่วนตัว หรือในหน้าที่การงาน ก็เช็ค ว่ารถท่านมีการทำประกันภัยหรือไม่ ถ้าทำประกันแล้วก็ตรวจสอบให้ดีว่ากรมธรรม์ของท่าน ยังอยู่ไหม ยังขาดอายุหรือไม่นะครับถ้าขาดอยู่ก็รีบทำประกัน เพราะว่าสิ่งที่เราพบ เป็นตัวอย่างที่ประจักษ์ ก็คือ อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และก็ไม่คาดคิด แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ทันทีทันใด ไม่คาดคิด และผลของมันรุนแรงมาก มาสู่ความสูญเสียทั้ง 5 ชีวิตนะครับ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะนอกจากป้องกันขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วเนี่ย ก็ขอให้ นึกถึงเรื่องของประกันภัย แล้วถ้ามีข้อสงสัยนะครับ ก็อย่าลืมเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัย สามารถที่จะสอบถามได้ที่สายด่วนคปภ. 1186 ครับ
สำนักงานคณะกรรมการคปภ.ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ และขอแสดงความห่วงใย ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างยิ่ง เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่ จึงควรให้ความสำคัญกับการทำประกันภัย เพื่อช่วยบริหารความเสี่ยงภัย และฝากเตือนประชาชนควรใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะเส้นทางการจราจรที่ไม่คุ้นเคย เพื่อลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียที่จะเกิดขึ้น และหมั่นตรวจสอบสภาพรถยนต์อย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนตรวจวันหมดอายุกรมธรรม์ประกันภัยรถภาคบังคับ ประกันภัยพรบตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งควรทำกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ และกรมธรรม์ประกันชีวิตอื่น ๆ ด้วย ทั้งนี้หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันภัย สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนคปภ. 1186